ธุรกิจของผมมันเกี่ยวกับ การนำเส้นใยกัญชงอะครับมาทำเป็นผ้าต่างๆครับผมแล้วตอนนี้มันก็ต่อยอดมาเป็นการที่เอาผ้ามาทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นกระเป๋าหรือว่ารองเท้าครับเส้นใยกัญชงนะครับปัจจุบันเป็นพืชธรรมชาติที่แข็งแรงและเหนียวที่สุดในโลกแล้ว มันสามารถทนแรงดึงกระชากได้มากที่สุดในหมู่เส้นใยด้วยกันแล้วก็เส้นใยกัญชงเนี่ยในคุณสมบัติของตัวของมันเองเนี่ยมันสามารถกัน UV ได้ 95% สามารถกันไรฝุ่นได้กันแบคทีเรียได้กันเชื้อราได้ ครับผมแล้วก็มันยังสามารถระบายอากาศและระบายความชื้นได้ด้วยตัวของมันเองอีก จุดเด่นของเราที่แตกต่างกับคู่แข่งนะครับก็คือเราทำด้วย เส้นใยกัญชงของเราเนี่ยทำจาก กระบวนการออร์แกนิก ครับผมก็คือจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยในการปลูก แล้วก็ในธุรกิจของเราเนี่ยเราจะแคร์เรื่องการที่ eco friendly อะครับก็คือการที่จะเอาสิ่งแวดล้อมมาใช้ แล้วก็ไม่ก่อสารเคมีและสารพิษให้ธรรมชาติอะไรเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำให้โลกร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วตอนนี้เขาก็รณรงค์กันเรื่องที่จะทำให้ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติในการสร้างมันขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เน้นการ reuse แล้วก็การที่จะ ให้มันเป็น eco friendly อะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรณรงค์กันมากนักเพราะว่าเขาจะเน้นของถูกกันมากกว่าเขาจะไม่ค่อยเน้นว่าเอ้ยอันนี้ทำมาจากธรรมชาติ คือพูดจริงๆว่าถ้าเกิดทำมาจากธรรมชาติเนี่ยราคามันค่อนข้างจะสูงกว่าปกตินิดนึงครับแล้วก็ คนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นแต่ว่าฝรั่งกับคนญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยเขาจะชอบธุรกิจของเรามากเพราะว่าเขาจะเน้นของธรรมชาติเป็นพิเศษ ธุรกิจของเราเนี่ยก็เลยเน้นไปที่ต่างชาติมากกว่าครับในการส่งออกไปครับผม กลุ่มเป้าหมายของเราก็เลยจะเป็นคนต่างชาตินะครับในการที่จะเจาะ ตลาดออกไปมากกว่าที่จะขายในประเทศไทยครับผม feedback ของเรานะครับก็คือเขาชอบวัตถุดิบของเรามากเขาชอบความแข็งแรงทนทานแล้วคุณสมบัติของมันมากแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ มันค่อนข้างที่จะมีแบบซ้ำๆอะครับแล้วมันก็ค่อนข้างเชยเพราะว่ามันไม่มีแบบใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็ด้วยความจำกัดของไอ้พวกพืช เส้นใยกัญชงเนี่ยซึ่งมันโดนควบคุมอยู่แล้วมันก็เป็นพืชธรรมชาติที่มีจำกัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำสีธรรมชาติของมันต่างๆเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำกัด ผ้าแต่ละล็อตของเราจะผลิตออกมาได้น้อย มันก็เลยสามารถผลิตได้ limit มากแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากได้เยอะๆเราก็จะไม่มีให้เขาครับ ของทุกอย่างก็จะเป็น limited edition ไปหมดเลย ผมว่ามันมีความสำคัญมากครับในการต่อยอดธุรกิจเราในอนาคตเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเขาแคร์กันมากเรื่อง ที่จะช่วยกันรักษาโลกร้อน โลกของเรามันก็ร้อนขึ้นทุกวันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจเนี้ยผมคิดว่ามันจะไปได้สวยในอนาคต แล้วก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับก็คือผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะ ทำแบบที่มันหลากหลายขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเอามันไปรวมกับวัสดุธรรมชาติอื่นๆอย่างเช่นยาง พวกฟองน้ำที่มันมาจากธรรมชาติเหมือนกันในการที่จะรวมมันเข้ามาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการรวมกันของธรรมชาติแล้วมีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น จากนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะทำแบบมันหลากหลายขึ้นอย่างเช่นการทำรองเท้าหรือว่ากระเป๋าหรือว่าการทำเป็นหมวกออกมาการทำเป็น laptop cover ออกมาใช่ไหมฮะมันก็สามารถ ต่อยอดธุรกิจออกไปได้อีกครับ